สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเช้าก็บ่เช้าบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ฝนตกแต่เช้าพี่น้องหังก็เช้ามื้อนี้เฮาสิบ่าวชัยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งการต่อหมากเบ็ดของเฮา ต่อแบบใหม่ เตรียมตัวแล้วพี่น้องเฮาสิต่อหมากเบ็ดใส่เบ็ดกบ กบหลายอยู่ได้ปีนี้ ได้ยินแต่เขาว่าดอกเฮา แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ใส่เบิ่ง เฮาไปซื้อหมากเบ็ดมา หมากเบ็ดก็เฮาเลือกเบอร์สิบเจ็ด ปกติเฮาสิเอาเบอร์สิบสี่หรือว่าสิบห้าแต่อันนี้ ใส่เบอร์สิบเจ็ด ถือว่าบ่ใหญ่นะนี่นะน้อยๆหนึ่งก็บ่บ่น้อยปานใดพอดี พอดีส่ำกบ บ่ได้โอ้บ่ได้เฮ็ดเบ็ดมานี่หลายปีแล้วเด้พี่น้องแต่เฮาลงกรุงเทพ สองสามปีแล้ว สิมาต่อเบิ่งจัก สิเป็นหรือบ่ลืมๆน่ะเบิ่ง หากแต่ว่าเราก็ยังจำได้อยู่ ไม้นี่ก็จะครบจะครบหยังแล้วเราลืมแล้ว เราไปซื้อนะเราแทกเบิ่งหมากเบ็ด ปกตินี่ไม้ครบหกบ่มันก็แล้วแต่ผมมัก บางคนก็เอาไม้ยาง บางคนก็เอาไม้แบบนี้แต่ว่าเราเลือกไม้แบบนี้ อ๋อโธ่มันสิ มันสิบ่ตับสลีนะจะบ่บัดเวลาเราดึง บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ เป็นฝนก็เป็นตาสิตกอีกเด้ มันก็เช้าวางหันก็โอ้ยเป็นตาบ่อยู่หรือย่านบ่อยู่เด้ เอาหมากเบ็ดผิดแล้วบ่มันน้อยโพดบ่เนาะ เกี่ยวใส่อัน อันนี้ไว้ เราบ่มีอันเทียนใหญ่นะมาไต้ไว้จูดเนาะ เอาไฟแช็กนี่ก็เปลืองจักมันสิอยู่หรือบ่มันใหญ่ หูมันใหญ่ๆล้างแหลกเรา เบ็ดร้อยกว่าคัน ร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่นึงนะ บ่เฮ็ดหลาย เอามือก่อนพี่น้อง จะรอดบ่อันนี้ คันอ่อนโพดบ่จัก พอดีเข้าแขนบ่ โอ้แขนบ่แขนใหญ่เนาะเอาส่ำนี้แล้วแต่ว่า เบิ่งดู ตึก โกงโพดบ่ น่าสิบ่โกงเนาะน่าสิพอดีอยู่ดอก เบิ่งดู วัดเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัดส่ำนี้อยู่ยาวโพดบ่เดี๋ยวลองเราตัดเบิ่งก่อน แล้วว่าใส่อันนี้ก่อน เปลืองเด้อคันใส่แบบนี้นะ เดี๋ยวมาแล้วนี่เกาะนะ บาดนี้จึก จกสนหน่อยเดียว เอาซ้ำนี่ก็โกงโพดแต่ว่าคันบ่โกง อันนี้ปลดปลดมาก่อนพี่น้อง กะเบิ่งนี่นะกะคร่าวๆเบิ่ง ความยาวของมันสิส่ำใด เอาลงอีกจักหน่อยเนาะ <coughs> เบิ่ง รางแรกสิเป็นจั่งใด ปกติเราสิพันไว้นี่เนาะ เราหนีไว้แล้วเราสิเอาขึ้นเทิงมาใส่หัวมันเราสิเกี่ยว เกี่ยวใส่อันนี้นะบ่ยาก เกี่ยวใส่หมากมันนะมันยากยากหมากมันน้อยเด้เราบ่ได้เรื่องหมากใหญ่ แล้วแต่ผมมักว่าสิสามหอบหรือสี่หอบ ของเรานี่เราสิเอาสี่ หักอยู่อยู่ดอกป๊าดสนยาวเลยปานหนวดกุ้ง มองดู โอเคบ่ซั่น โอ้โอเคอยู่ดอกเนาะขั้นอ่อนพอเนาะ แจ๋วซั่นนี่ <coughs> หนึ่งจักหน่อยก็อยู่แล้ว <coughs> อาจจะไปใส่แถวนาเรา ย่างออกไปเมื่อวานนี่กบแลดอยู่แถวหนอง ใช้เบ็ดป่าก็ได้ใช้เบ็ดกบก็ได้ ถือว่าคุ้มในรางเดียว เพราะหมากเบ็ดมันบ่ได้ใหญ่แล้วก็บ่น้อยพอดี แต่ว่าคันมันอยากอ่อนโพด คันมันอยากอ่อนโพดพี่น้อง โอเคพี่น้องรางแรก เอาส่ำนี้ เบิ่ง เวลามันตกมาส่ำนี้ เราสิวัดบาดนี้เราสิวัดแล้วเราสิตัดเทื่อเดียว เห็นบ่ส่วนมันอยู่ทางใด ส่วนเชือกบ่แม่นส่วนมัน มันมันก็มีแต่สิเอามาอัน เอามาหมกเท่านั้นแล้ว กับหนึ่งนี่มันฮอดร้อยอยู่บ่ส่งสิฮอดเนาะ นี่เวลาเราเฮ็ดอันนี้นะมันสิยากแน่เพราะว่า หัวส้นหัวเบ็ดนี่มันน้อย น้อย มาเบิ่งหนึ่ง สอง <coughs> สาม สี่รอบ สอดบาดนี้ เอาส้นตัวนี้มาสอดตัวนี้เนาะ สอดปึ๊บ ดึง เวลาอันนี่แหละผมมันอันตรายเวลาเอาอันนี้ มันใช้มันว่าหยัง
นี่ มาพี่มาพี่จะกัน
บ่อยากอยู่ เสียวอยู่เราอย่ามันอันนะอย่ามันติดมือเรา ใช้เวลาเติบจะได้นี่นะ แต่ละล้างอะเพื่อสิได้นะฮ้อย เราต้องดึงไปนี่เนาะเรามาหัดอันนี้แล้วก็ดึงไว้แบบนี้ อืม ตะลุดเนาะ รถกบกิน ไม่ใช่บลุดดอก เบิ่งก่อนอย่ามันหลุด โอ้หน่อยพุ่นเนาะ อ่ะหลังที่สอง แต่ว่ายังบ่ได้ชำนาญปานใด แต่ว่าเบ็ดแต่ละคันบ่คือกัน เอาส่ำนี้บ่ ถึปกติเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ เกี่ยวแบบนี้เนาะ แล้วก็เอามาเบ็ดสอดเนาะแต่ว่ามันสิ ได้หรือบ่ ได้อยู่ มันยาวมันยาก อันนี้ยันบ่ได้อยู่ อ้าโธ่โกงโพด เอาสองรอบเลย ไปเยอะลุดลุด ลุดเลยพี่น้อง ดึงไป ปกติก็เฮ็ดแบบนี้แหละเวลาหันตัดมันจังบ่เสียแต่ว่าป๊าโธ่ จบตัวนี้ <coughs> โกงโพดเอาก็ โกงโพดก็เดี๋ยวเอาใหม่ สอนไว้ห่ม หอบหนึ่ง แต่ว่าบ่บ่สอดก็อยู่แล้ว นี่ โอ้อย่าโกงโพดเนาะ หักได้อยู่ จงสนไว้ จุดก็ มันเปลืองเอาไฟแช็กเลยนี่ สองลาง บ่อยากผ่านปานใด อืมเพื่อที่ได้แต่ละลางใช้เวลาพอสมควร ดีแล้วบ่รีบฟ้าวไปใช้เอาหนึ่ง เอาสามหอบสี่หอบนี่มันใหญ่โพด แน่ยังบ่ทันได้สั่งละลด ดึงรัดเลย สาม ตึกนี่ อืม อืม บ่ได้ อยู่ แต่บ่อยู่เด้ นี่ ดึงบ่อยู่ครับ อ๋อ มือมอน ให้ปากเอา ถึงสิใส่ครีม โอเคโอ้โห แต่บ่อยู่ ส่วนนี้ยาวเนาะ <coughs> ยาวไป <coughs> จูนแล้วก็มันยาวโพด อืมบาน แทกโลดมันเพราะว่าเฮาวัดแล้วล่ะ เอาซ้ำนี่ หมักเบ็ดคือเก่า เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ เอาแบบนี้บัดนี้เราลองเบิ่ง เอาอันหัวเบ็ดนี่มาใส่ขานี่ หัวนี่เกี่ยวมัน เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว โอ้บ่ได้ติมันจ่อโพด นี่เนาะ แบบเก่า ใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งรอบสองรอบพอ สามรอบพอ ยาวโพด ยาวโพดพี่น้องยาวโพดยาวโพด นานพอดีเห็นไหม <coughs> พอดีเปีย เข้าคันที่สามนี่โอเค <coughs> แบบเบ็ด โอ้ เอาพี่น้องบ่าวชัยก็จะได้ปิดคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะเราจะได้ต่อเป็นแล้วก็จะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากเบิ่งฝากส้มส่องบ่าวชัยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ไว้พรคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี